สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับ กับเจ้าชายวันนี้วันที่สามสิบเป็นวันเสาร์นะ เดือนกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ พรุ่งนี้วันที่สามสิบเอ็ดละ เดี๋ยวเดือนหน้าในเดือนตุลาคมเราก็จะเห็นอะไรใหม่ๆเห็นความเคลื่อนไหวหลายๆอย่างด้วยกันเพราะว่าวันนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีปรีดาก่อนนะ กับผบตรนะครับ เป็นใครรู้กันหมดแล้วนะครับกตร เมื่อก่อนเขาเรียกอตรนะครับ อุตลุดก็น่าดูนะฮะแต่ทุกวันนี้ก็ตั้งแต่มาเป็นไทยรักไทยเขาก็เปลี่ยนให้เป็น สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็คือผู้จัดการตำรวจนั่นแหละนะครับเป็นสตชสำนักงานตำรวจแห่งชาติคนที่ขึ้นไปนั่งก็คือเป็นผู้อำนวยการผบตรนั่นแหละนะครับ อ้าวคุณต่อศักดิ์ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับก็ ดีใจด้วยสี่คนที่ผมพูดมาไม่ว่าจะเป็น ท่านรอย ท่านกิตรัตน์ ท่าน โจ๊กนะครับ หรือท่านต่อศักดิ์สี่คนเนี่ย มีที่มาไม่แตกต่างกันหรอกคนไหนก็ได้ทั้งสี่คนนะครับอีกคนนึงมีผลงานอีกคนนึงไม่มีผลงานอีกคนนึงเล่นคนไปอีกคนนึงไม่เล่นกันไปวันนี้จบแล้วนะฮะขอแสดงความยินดีปรีดากับประเทศไทยด้วยนะครับที่มีผบตรแต่ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของมินนี่นะครับเจ้าแม่แห่งเว็บการพนันที่เขาพูดกันนะครับที่อยู่ในสื่อสุดท้ายพอมินนี่กลับมาปุ๊บเนี่ย มา แถลงข่าวปุ๊บตำรวจเงียบนะครับเราจับตากันดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงแต่น้องๆคนที่ไปเปิดบัญชีเป็นม้าเป็นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับทุกระทมทมละทวย เมื่อสักครู่ก็ได้เห็นบอกว่ามินนี่ติดต่อเข้าไปแล้วเพราะว่าดูข่าวหลายช่องกำลังจะไปประกันตัวเมียออกมานะครับและก็สื่อพยายามที่จะสร้างคอยดูนะมันจะเป็นบ้านกกอกสองด้วยนะ ไอ้เนี้ย ไอ้คนที่ เมียไปติดคุก พอเปิดบัญชีห้าร้อยบาทและ สองพัน บาทแล้วเจอนายหน้าเอาไปอีกห้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวติดตามดูนะฮะพวกบรรดาเมียฝรั่งเมียน้อยฝรั่งเมียเมียเอกฝรั่งเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ไม่ได้ดูถูกกันนะฮะไม่ได้ด้อยค่านะครับที่เห็นอกเห็นใจอาจจะเกิดขึ้นเป็นกกอกสองนะฮะ จากโจรจากผู้ต้องสงสัยกลายเป็นพระเอกเฉยเลยนะครับ ก็ในเมื่อตำรวจบอกว่ายังไม่มีคำพิพากษาจากศาลเป็นที่สิ้นสุดก็แสดงว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แล้วทำไมให้เขา ไปทำอะไรครับติดคุกและคนให้เปิดบัญชีทำไมลอยนวลอ่านี่มีคำถามในสตชด้วยนะฮะสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่ต้องมีคำตอบนะฮะเดี๋ยวเจ้าชายจะตามไปเรื่อยๆวันนี้แต่งตัวสบายๆนะครับวันเสาร์นะครับฝนตกก็เพิ่งจะหยุดนะฮะเอาวันนี้เรามาในหัวข้อเรื่อง เสลอ เสลอเหลือเกินนะครับ ซีนเสลอมันมีหลายซีนนะครับเราเริ่มจาก ใครบางคนที่พยายามสร้างกระแส บอกจะต้องเป็นนายกเท่านั้น ว่าที่นายกคนที่สามสิบ กลายเป็น ท่านนายกเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทยเป็นแคนดิเดตที่มาตลอดนะฮะและโหวตทีเดียวผ่านเลยนะครับเป็นนายกคนที่สามสิบไปแล้ว และอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับป้ายทะเบียนรถสีแดงๆของ ท่านนายกเศรษฐาทวีสินตอนนี้เป็นป้ายดำเลขสามสิบนะครับ เลขสามสิบนะฮะและส่วนเจ้าชายนี้ไปจับ ซี เอ็ม ซี ของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวมาได้เลขหนึ่งเก้ามานะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ให้โง่งมงายนะครับแต่ตามกระแสก็หน่อย <laughs> อ่าพิธาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นนายกคนที่สามสิบเอ็ดแล้วกัน หัวหน้าพรรคก็ไม่ได้เป็นอย่าพึ่งเลย แล้วก็ไปแย่งซีนเขาไปไปเชียงใหม่ไปปลุกระดมไปขึ้นรถแห่ไปอะไรต่างๆแล้วก็มีการเกทับพรรคเพื่อไทยถ้าได้เป็นรัฐบาลนะ หกจุดห้า ล้านบาทเนี่ย หกจุดห้า แสนล้านล้านบาทเนี่ย หกจุดห้า แสนล้านบาทเนี่ยถ้าตัวเองได้เป็นรัฐบาลตัวเองจ่ายทันที จำได้ไหม เงิน สามพัน บาทคนแก่ ตอนที่กำลังเป็นแคนดิเดตที่ได้ตั้ง ได้เป็น นายกได้เป็นรัฐบาล บอกไม่มีต้องรอไปก่อน เงินเดือนเงินค่าแรงสี่ร้อยห้าสิบบาทบอกรอไปก่อน เนี่ยพิธาอย่าเสลอมาก อายเขาอย่าเสลอมากอย่าเสลอมากนะครับแล้วต่อมาครับ การเลือกผบตรนี่นะครับ มีคนออกมาถามจากพรรคก้าวไกลน้องโลมน้องโลม บอกถ้า พรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลและตั้งผบตรเนี่ยจะไม่มีตั๋วช้าง ฝากถามลมกันไปด้วยนะน้องนะอย่าเสลอมากตั๋วปารีสเฮ้ยตอบด้วย วิโรจน์ด้วยเงียบปิดปิดกันเป็นเป่าสากหมดเลย ตั๋วปารีสตั๋วปารีสถามด้วยถามด้วยเฮ้ยไปไหนวะตั๋วปารีสคุยหน่อยคุยหน่อยเอามาคุยกันหน่อย เออแม่ และข้อต่อมาครับ อ้าง ก้าวไกล นะครับอ้างก้าวไกลบอก ขับออกจากพรรค เรื่องของอ๋องญาติละอานะครับ อ้างว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยขับออกจากพรรคเนื่องจากด้วยแต่งตัวนี่นะครับ แต่งตัวไม่ดีแต่งตัวไม่ใช่มาขัดแย้งและสีไม่ตรงกันเป็นสีอย่างอื่นก็เลยขับออกจากพรรคเหตุผลเสลอมาก เหตุผลเสลอมากนะครับสมัยประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่นะครับวิโรจน์นี่นะครับบอกว่าอะไรนะฮะ ถ้าย้ายพรรค ถ้าจะย้ายพรรคก็ต้องลาออกจากตำแหน่ง นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณจะเป็นตำแหน่งนายกจะเป็นรองประธานหรือเป็นประธานอะไรก็แล้วแต่ต้องลาออกจากตำแหน่งแล้ววันนี้สับขาหลอก บอกให้ไปอยู่พรรคเป็นธรรมแต่ตัวยังอยู่ก้าวไกล ทำไมประธานนอ ประธานสภายังไม่แต่งตั้งให้เป็นพรรคฝ่ายค้านโดยตรงทำไมยังไม่โปรดเกล้าขึ้นไปให้ ให้ทาง ชัยธวัฒน์ตุลาธนเป็น ผู้นำฝ่ายค้านเพราะอะไรครับเพราะนิติกรรมอำพรางมันยังอยู่คุณตระบัดสัตย์จุดยืน เพราะอ๋องฝากเลี้ยงไว้แต่ตัวอ๋องนั้นมันยังอยู่ก้าวไกลเขายังไม่แต่งตั้งเข้าใจไหมครับ วิโรจน์ ออกมาพูดด้วยแล้วทำตาโตๆออกมาเหมือนเหมือนปลาปักกระเป้าด้วยนะครับวิโรจน์ออกมาพูดด้วย และข้อต่อมาครับเจ้าชายเขียนว่ายังไง เลือกนายก บอกว่ารอได้สิบเดือนอ่าเลือกนายกเหมือนกันตอนพิธา บอกโอ้รอให้สิบเดือนให้พวกสวหมดอายุ เดี๋ยวก็จะได้เลือกกันแบบสบายแต่อย่าลืมนะมันมีมาตราเก้า เก้าอะไร เก้าศูนย์สาม เก้า เก้าสาม เก้าอะไรอยู่ฮะเก้าสี่อยู่ใช่ไหมเก้าศูนย์สี่ สี่ศูนย์เก้าหรืออะไรต่างๆนะครับไปอ่านด้วย ฮะถ้ายังไม่มีการเลือกสวขึ้นมาทดแทนต่อให้หมดอายุแล้วสวชุดนี้ก็ยังทำหน้าที่ต่อไปนะครับอย่าเสลอพวกนี้มึงเสลอกันชิบหายเลยเข้าใจไหมครับ พอตัวเองตกไปอยู่ฝ่ายค้าน และไม่ยอมรับเป็นฝ่ายค้านเพื่อไทยเขาก็จัดตั้งรัฐบาล นะฮะเพราะพวก ปลาหมอตายเพราะปากอย่างพรรคก้าวไกลนะครับมีก่อนไม่มีกูมีเผด็จการไม่เอาเป็นนอมินีเผด็จการนู่นนี่ไม่เอา จับกับเพื่อไทยแม่งไม่ได้ไม่มีใครช่วย เพื่อไทยต้องหาทางตั้งให้ได้เพื่อที่จะช่วยพ่อแม่พี่น้องปาก ของชาวนาตาดำๆอยู่ทุกวันนี้ก็มาด่าเขามาแซะเขาอยู่ทุกวันนี้ พอเป็นมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บบอกปากท้องต้องรีบนะแล้วเมื่อก่อนมึงบอกสิบเดือนรอได้ เฮ้ยพวกปากไม่มีหูรูดนี่หว่า ทีนี้ไอ้รัฐธรรมนูญปีหกสิบได้หลายคนบอกว่ายังไงครับ ที่อ๋องญาติละอานะครับรองประธานสภาที่ทำตัวอยู่ทุกวันนี้ที่ต้องฝากเลี้ยงก็ด้วยกติกามารยาทของรัฐธรรมนูญปีหกสิบมันวิบัติ ผมบอกแล้วไง คุณศิโรตม์คุณศิโรทกคุณวิโรจน์ หลายๆคนด้วยครับคนหัวล้านด้วย บอกว่ารัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยครับมันวิบัติไงคุณรู้กติกาอยู่แล้วคุณรู้อะไรอยู่แล้วคุณลงแข่งกับเขาคุณต้องเอาชนะให้ได้อย่าปากหมาและอย่าปากเสียแบบนี้สิ เห็นไหมครับ ทุกอย่าง คุณบอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่แต่การกระทำแม่งถอยหลังทั้งหมด เก่ายิ่งกว่าพวกโบราณที่เล่นมาเลยวิธีการสกปรกด้วย เลอะเทอะเปื้อนไปหมดเลยเข้าใจไหมครับรัฐธรรมนูญปีหกสิบคุณรู้อยู่แล้ว ศิโรตม์มักกะโรนีผล มัคคณาลีผลศิโรตม์ที่โดนไว้ ไล่ออกไปจากไว้น่ะเป็นไงครับ เป็นเพราะรัฐธรรมนูญปีหกสิบอย่างนี้ อ๋อง ปฏิพัฒน์ จึงต้องทำตัวเป็นแบบนี้ นึกถึงไหมที่ผมเคยพูดว่ารัฐธรรมนูญปีหกสิบที่ทำให้เพื่อไทยต้องจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้ไงต้องข้ามขั้วไง และอย่างปากคุณน่ะปากเสียไงพวกก้าวไกลไงพวกก้าวถลายพวกก้าวล้าวนี่ไง เป็นไงครับสิบสี่ล้านเสียงไปเช็คดูหน่อยยังครบไหม นี่ยังไม่อยากจะพูดถึงความเสลอของพวกคุณอีกเยอะแยะเลยนะวันนี้สามคนที่เชียร์เป็นด้อมๆมองๆของส้มวันนี้มาเชียร์เพื่อไทยอ่ะมาขายเปิดโปงหมดแล้วทั้งไม่ต้องเปิดโปงก็รู้อยู่แล้วนะครับต่อไปนะผมจะบอกให้นะฮะด้อมๆมองๆด้วยกองเชียร์ด้วยนะครับพวกส้มทั้งหลายพี่ธงพิธาใครต่อใครนะฮะอย่าเสลอ ถ้ารู้ไม่จริง อย่าเสลอต้องหาข้อมูลก่อน เอาฝากไว้ด้วยครับวันนี้อย่าเสลอ เลอะเทอะ ขอให้ท่านมีความสุขในวันฝนตกครับเจ้าชายก็ มาบอกเท่านี้มีความสุขกันนะครับสวัสดีครับ